มาเดินป่ากันนะคะวันดีพี่น้อง,งปอมปายสุปผูสุกคนนะคะพี่น้องเด้อพอดีมูพอดีมูอันเห็นงานยูนนี่ละเพื่อนใหญ่ไปเห็นงานอยู่เบลเยียมนะคะเพื่นก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้าน,นกได้มาหากันนะคะ มาค่ะพี่ดอกมาค่าสีาไปใสกันมากมาอ๋อซูปออ๋อเดฟินอ๋อเดฟรอเมาเรเตบร์บรูบรวซริตวว่ามื่อก่าฉันมันคันหกปว่าตน ไฮยเฮ้ยปอนฟอชิกต oh, ิกยิ้มสวยมากค่ะพี่น้องบบัักกยืงสุดีเลยกูร่องเลย เอาวิวให้เบิ้งด้วยค่ะเยอะสวยมาอยู่บนยอดเขาเอาสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการมาเดวยค่ะพี่นอ้อ,าานองมาค่ะพี่น้องมาเล่นน้ำกันเลยโอ้ยหนาด้ามดำ

แ <Man. S 2> มนลมาตัวอ oh ลวแบบ้าหมาเป็นยังไงลูอโอ้มายก็ไว้าแบกปันว่าแท้แท้นปนวะ <c oughs> <c oughs> ว่าอันทางอันบันไดอันที่เขาไปอันทำผาอันอันอันก็ปะปานเนาบอกทำยังกว่าผู้ทอกแต่บันไดอันนี้ดีกว่าบันไดผู้ทอกบันไดผู้ทอกเป็นแต่ยานขึ้นยังนี่ไปจะมาลอง่าวเสียสามคููตีขี่ขามอยหลักการขนาดเอาว่างไวอันเอาว่างไวท้ายลูก ไออัอนไหวพระพัชร์นอกมาอย่างแป๊บเดียวปพ่ออันหน้าที่ล่องท้วหายโอ๊ยอันกลุ่มอันทั้งหนาห้าล่ะที่เขาจะไหวพะระแล้วนหอบไปเบิดเลยเอาล่องแถวห้าเห็นเห็นคูไม่ไหมแล่เอาไปเลย่ยโอ๊ยเยียเต่ร์ฟินเอลแหลงัส้นวีนแต่ฮะวีบาราทอเดนบทตามันแหลงั้นส้นวีนแต่ความเหตุ

Jacob, when you get married, do you have this art for you? <laughs> <laughs> it doesn't look so good. It's <laughs> an <now, laughs> Yesterday it started and it's really... a smells. Mm, ah, oh, lovely. วิปเชกเกฮิตาสกูลที่นั่งให้ชมวิวด้วยนะคะค่ะค่ะชมวิวชมวิวแทบคันค้ำปิ่ง 嗯。<Okay. S 2> okay.